ตอนที่ 198 เย่ฮานเคลื่อนไหวแล้ว เย่ฮานเคลื่อนไหวแล้ว พวกเจ้า พวกเจ้าทุกคน ทั้งที่ตระกูลราชวงศ์ดีต่อพวกเจ้าเสมอมา แต่นี่มันอะไรกัน การตอบแทนของเจ้าอย่างนั้นหรือหนานฟีนอหลัวปิงโกรธจนตัวสั่นไปหมด นางไม่คาดเลยว่าความเพียรพยายามอันยาวนานของตระกูลราชวงศ์จะพังลงอย่างง่ายดายด้วยผลประโยชน์เล็กน้อยเช่นนี้ องค์หญิง พวกเขาเพียงเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรเพื่อเสริมสร้างรัฐฉินให้แข็งแกร่งเท่านั้น แล้วเหตุใดท่านต้องเดือดดาลเช่นนี้ หวังตงไห่แซงกล่าวออกมานิ่งๆ หือ อวดดีนักหรือ หวังตงไห่ ท่านพี่ของข้าได้เตรียมการรับมือกับแผนพวกเจ้าไว้นานแล้ว คิดหรือว่าพวกเราจะปล่อยให้แผนของพวกเจ้าลุล่วงด้วยดี และในตอนนี้ซูยู่หลินยังคงหลบหลังเจ้าอยู่ ยังคิดจะซ่อนตัวอีกนานเพียงใด ถึงเวลาเผยท่าแท้ออกมาแล้วไม่ใช่หรือไง หนานฟีนอหลัวปิงจ้องไปที่ซูยู่หลินอย่างไม่มีปิดบังใดๆ แต่ซูยู่หลินก็ไม่แยแสต่อสายตาของนางเลยแม้แต่น้อย หวังตงไห่หันหน้าไปทางทุกคนพร้อมกล่าวว่า เนื่องจากทุกคนได้ตกลงเป็นพันธมิตรกันแล้วณบัดนี้ก็ถึงเวลาอันสมควร ข้าขอเสนอแผนการพัฒนารัฐฉินให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สีหน้าของพวกเขาทุกคนแข็งทื่อทันทีเมื่อได้ยิน ราวกับว่าพวกเขากำลังลงเรือลำเดียวกับโจรสลัดเข้าแล้ว แต่คนพวกนี้ล้วนไม่ต่างจากอสรพิษ ในเมื่อตกลงที่จะเข้าร่วมแล้ว พวกเขาก็ไม่ไร้เดียงสาพอที่จะคิดว่า พวกเขาจะสามารถเพลิดเพลินกับโอสถและการรักษาโดยไม่จำเป็นจะต้องทำตามหน้าที่ของสมาชิกกลุ่มพันธมิตร ราคาที่เขาต้องจ่ายเพื่อแลกกับโอสถอันมหัศจรรย์ก็คือการโค่นล้มตระกูลหนานฟินอ ตระกูลหนานฟินอปกครองรัฐฉินมานานเกินไปแล้ว และทุกอย่างจะจบลงในวันนี้ นับวันรัฐฉินของเราก็ยิ่งถอยหลังลงคลอง มันถึงเวลาแล้วที่พวกเราควรเลือกผู้ปกครองคนใหม่ที่ฉลาดและมีปัญญามากกว่านี้ เพื่อรัฐฉินในวันข้างหน้าที่ดีกว่า หวังตงไห่ประกาศออกมาอย่างแจ่มแจ้ง เมื่อเขากล่าวจบ ทุกคนต่างก็หันไปมองซูยู่หลินเป็นทางเดียว เพราะผู้ปกครองที่ฉลาดหลักแหลมที่สุดในขณะนี้คงไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าซูยู่หลินแล้ว ข้ารู้สึกว่าผู้นำตระกูลซูมี่ทั้งชื่อเสียงและอำนาจ รวมไปถึงความกล้าหาญเมื่อเผชิญกับอุปสรรคปัญหา เขาคนนี้นี่แหละที่จะมาแทนที่ตระกูลหนานฟินอ ได้มีผู้ที่นับถือตระกูลซูเอ่ยปากขึ้นมา ตระกูลหนานฟินอ สละตำแหน่งและราชสมบัติซะ หากเป็นผู้นำตระกูลซู เขาจะต้องทำได้ดีกว่าเป็นแน่ ทันใดนั้นเหล่าขุนนางน้อยใหญ่ได้ตะโกนโห่ไล่ด้วยความโกรธ หนานฟีนอหลัวปิงโมโหจนทั่วร่างของนางสั่นไปหมด ส่วนหนานฟีนอหลัววอก็แค้นจนสีหน้าของตนเปลี่ยนเป็นสีเขียว เมื่อเทียบกับฝ่ายพันธมิตร พวกเขาอ่อนแอกว่าอย่างชัดเจน ทันใดนั้น หนานฟีนอหลัวปิงก็นึกถึงบางสิ่งได้กระทันหัน พร้อมกับหันหน้าจ้องไปทางเย่ฮานและเย่หยวนด้วยสีหน้าอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อ เพราะตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้กลับไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลยจากสองพ่อลูกนั้น นางจะไม่เคยทำเรื่องแย่ๆไว้กับเย่ฮานเลยแต่กับเย่หยวนแล้วละก็ ความสัมผัสของนางกับเขาอาจไม่สู้ดีนัก จึงทำให้เขาไม่ยอมเคลื่อนไหวใดๆ พร้อมปล่อยให้ตระกูลหนานฟีนอล่มสลายต่อหน้าต่อตา เมื่อเย่หยวนเห็นหนานฟีนอหลัวปิงจ้องมาทางตนด้วยสายตาที่เดือดดาลเช่นนี้ เขาก็ไม่สามารถกลั้นหัวเราะและยิ้มออกมาได้เลย ในที่สุดเย่หยวนก็ลุกขึ้นและกล่าวว่า อ้าวท่าน วันนี้ไม่ใช่งานชุมนุมอันดับโอสถหรอกหรือ ท่านหวัง เหตุใดถึงกล่าวออกทะเลเช่นนี้ล่ะ ทันทีที่เสียงของเย่หยวนถูกเปล่งออกมา หัวใจของซูยู่เหลียนและหยางหาวก็เต้นแรงขึ้นจนไม่เป็นจังหวะแล้วในขณะนี้ พวกเขาทั้งสองต่างทราบดีว่า ตัวปัญหาที่แท้จริงกำลังจะมาแล้ว สิ่งที่พวกเขากลัวในวันนี้ไม่ใช่หนานฟีนอโหลวอที่มาพร้อมกับหนานฟีนอหลัวปิง แต่เป็นสองพ่อลูกตระกูลเย่นี่แหละ และจนถึงตอนนี้สองพ่อลูกนั้นก็ยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ ซึ่งมันดูผิดปกติอย่างมาก หากเย่ฮานหันหลังให้แก่ตระกูลราชวงศ์ เขาก็คงไม่มาเข้าร่วมงานนี้แต่แรกแล้ว แต่การที่เขาเข้าร่วมงานและเอาแต่นั่งฟังโดยที่ไม่เคลื่อนไหวใดๆเลยเช่นนี้ มันทำให้พวกเขาต่างเกาหัวด้วยความงงงวยว่าทำไม ณ ขณะนี้ หวังตงไห่รู้สึกไม่สบอารมณ์อย่างมากเมื่อตนได้ยินเสียงที่ไม่อยากได้ยินมาตลอดอย่างของเย่หยวน เย่หยวน การที่เจ้าออกตัวในเวลาเช่นนี้ ไม่คิดเลยหรือไงว่ามันไม่ต่างไปจากตัวตลก ในขณะนี้ทุกคนในนี้ต่างรับทราบถึงโอสถชนิดใหม่ทั้งสามที่ทางคฤหาสน์ดวงดาวเปิดตัวไปแล้ว จึงแน่นอนว่าเนื้อหาในงานชุมนุมอันดับโอสถก็ต้องจบลงไปแล้วเช่นกัน หวังตงไห่กล่าวออกมาด้วยความรังเกียจ เย่หยวนพยักหน้าราวกับเข้าใจกับสิ่งที่ตนได้ยิน และกล่าวว่า อย่างนั้นหรือแค่โอสถสามชนิดเองอย่างนั้นหรือ ข้าคิดว่ามันจะเป็นโอสถอะไรที่น่าอัศจรรย์มากกว่านี้เสียอีก ที่แท้ก็แค่โอสถขยะเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้น ท่านหวัง ท่านไม่อายบ้างหรือไงที่เปิดตัวโอสถขยะขยะเช่นนี้นะ ข้าละสังเวชแทนท่านเสียจริง ฮ่าฮ่า จากที่ฟังดูแล้ว ท่าทางหอโอสถก็มีโอสถที่ดีกว่าโอสถทั้งสามชิดของข้าใช่หรือไม่ หวังตงไห่ถามขึ้นด้วยเสียงหัวเราะ เขาไม่เชื่อว่าเย่ฮานจะมีไพ่ใบใดเลยที่เหนือกว่าบนมือของเขา มิฉะนั้นแล้ว เขาคงไม่นั่งรอจนถึงตอนนี้เป็นแน่ และสถานการณ์ในขณะนี้เองก็ไม่มีทางเลยที่หอโอสถจะรอดพ้นจากการล้มละลาย แต่เย่หยวนเพียงแค่ยิ้มตอบและเงียบเท่านั้น ในขณะเดียวกัน เย่ฮานก็เดินตรงไปยังใจกลางพร้อมกล่าวว่า งานชุมนุมอันดับโอสถเป็นงานอันยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นมาหลายทศวรรษแล้ว ในเมื่อท่านหวังได้เปิดตัวโอสถชนิดใหม่เรียบร้อยแล้ว ทางเราก็ขอนำเสนออะไรเล็กๆน้อยๆแค่พอหอมปากหอมคอและในอนาคตทางเราหอโอสถก็เตรียมจะเปิดตัวโอสถชนิดใหม่ๆมากมายเช่นกันในเร็วๆนี้ แต่ในเวลานี้ข้ามีโอสถเล็กๆน้อยๆที่อยากจะให้ทุกคนลองประเมินค่ามันกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเก็บตัวหนีปัญหาไปถึง1 เดือนเต็ม ดังนั้นเจ้าจะมีปัญญาไปคิดค้นโอสถชนิดใหม่ได้อย่างไร แต่เอาเถอะ ข้าก็อยากเห็นเหมือนกันว่า โอสถชนิดใหม่ที่ท่านเย่คิดค้นขึ้นด้วยเวลาแค่1 เดือนมันคืออะไร หวังว่าท่านเย่จะไม่กล่าวเกินจริง เพราะมันไม่ง่ายเลยที่จะแก้ไขกับสิ่งที่ตนเองอวดอ้าง หวังตงไห่กล่าวขึ้น เย่ฮานตอบอย่างเฉยเมย ไม่ต้องกังวลกับเรื่องนั้น เมื่อกล่าวจบเย่หยวนก็กวาดตาสำรวจผู้คนโดยรอบและถามขึ้นว่า ข้าสงสัยว่ามีนักสู้แห่งอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณคนใดที่ยังติดปัญหาคอขวดอยู่หรือไม่ เมื่อคำถามนี้ถูกเอ่ยออกไปก็เลี่ยงไม่ได้เลยที่จะเกิดเสียงการถกเถียงกับภายในกลุ่ม ความหมายของคำถามข้อนี้มันคืออะไร เป็นไปได้ไหมว่าโอสถชนิดใหม่ที่เย่ฮานคิดค้นขึ้นคือโอสถที่สามารถก้าวข้ามปัญหาคอขวดได้ในทันทีโดยไร้ซึ่งเงื่อนไขใดๆ แต่การที่จะหานักสู้ที่กำลังติดอยู่กับปัญหาคอขวดในขณะนี้มาทดสอบ มันดูจะเป็นเรื่องที่ยากเกินไป แต่อย่างไรก็ตาม มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยในการก้าวข้ามไปสู่ระดับต่อไป ตราบใดที่พวกเขายังมีโอสถทลายแก่นแท้และโอสถผสานแก่นแท้อยู่ พวกเขาก็จะสามารถก้าวผ่านปัญหาคอขวดได้อย่างไม่ยากเย็น แม้จะต้องใช้ความพยายามอยู่บ้างก็เถอะ ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งเอ่ยปากกล่าวว่า ท่านเย่บุตรชายของข้ากำลังติดปัญหาคอขวดอยู่ที่อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับ6แต่เนื่องจากเขาเพิ่งจะมาบอกข้าเมื่อไม่นาน ข้าจึงไม่ได้เตรียมตัวอะไรให้เขาเลย ชายผู้นี้คือผู้นำตระกูลหวง หวงหุย และบุตรชายของเขามีนามว่า หวงฉียง บุตรชายคนนี้คือผู้สืบทอดตระกูลหวงรุ่นต่อไป และเมื่อโอกาสทองผ่านมาเช่นนี้ มีหรือที่หวงหุยจะปล่อยให้ลูกของตนพลาดโอกาสดีๆเช่นนี้ไป หวงหุยพาบุตรชายของตนไปตรงหน้าเย่ฮันพร้อมกับยกมือคารวะก่อนจะกล่าวว่า ท่านเย่แห่งหอโอสถ ท่านคงต้องการคนทดสอบผลของโอสถให้เป็นที่ประจักษ์ใช่หรือไม่ ข้าสงสัยว่าบุตรของข้าคนนี้ตรงตามเงื่อนไขที่ท่านต้องการหรือไม่ เย่ฮานกกวาดสายตาสำรวจหวงฉียงอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ไม่เลวเลยอายุเพียงแค่ 16 ปีแต่กลับมีพลังถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับ 6 ผู้นำตระกูลหวง ข้าดีใจด้วยที่ท่านได้รับผู้สืบทอดที่คู่ควรแล้ว ฮ่าฮ่าท่านเย่ก็เยินยอข้าเกินไป หากเปรียบเทียบกับบุตรชายของท่านอย่างเย่หยวน บุตรชายของข้ายังคงห่างไกลยิ่งนัก หวงหุยตอบกลับด้วยรอยยิ้มหวงฉียงเป็นศิษย์ของสำนักตันอู่เช่นกัน และตัวหวงหุยเองก็มักจะได้ยินลูกชายของตนกล่าวถึงผลงานต่างๆของเย่หยวนที่ทำไว้ในสำนักตันอู่อยู่บ่อยครั้ง และแม้ว่าหวงหุยเองจะไม่เคยได้ยินเรื่องของเย่หยวนจากลูกชายตนเองมาก่อน แต่เมื่อเห็นเย่หยวนในขณะนี้ที่มีพลังถึงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับ2 เขาก็ทราบอยู่ดีว่าเย่หยวนเหนือกว่าลูกของตนแบบไม่ติดฝุ่น เย่ฮันเพียงแค่ยิ้มเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้กล่าวแสดงความเห็นใดๆต่อเขาคิดว่าความเป็นเลิศของเย่หยวนมันไม่ใช่สิ่งที่มีไว้อวดอ้างและข่มขู่ผู้อื่นให้หมดกำลังใจ ผู้นำตระกูลหวง การที่ท่านให้บุตรของตนมาทดสอบโอสถเช่นนี้ ท่านไม่กลัวว่าโอสถนี้จะมีผลข้างเคียงกับบุตรของท่านเลยอย่างนั้นหรือ ข้าเชื่อใจท่าน ท่านเย่แห่งหอโอสถ หวงหุยกล่าวตอบทันทีอย่างไม่ลังเล เอาล่ะ หากเป็นเช่นนั้นแล้วโปรดนำโอสถเม็ดนี้ให้บุตรท่านทานและเริ่มเดินลมปราณทันที เย่ฮันแบมือออกมาแอละมันได้ปรากฏโอสถเม็ดหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าโอสถเม็ดนั้นก็คือโอสถทลายลมปราณอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อหวงหุยได้รับโอสถทลายลมปราณเรียบร้อยแล้ว เขาก็ส่งต่อให้กับหวงเฉียวพร้อมกล่าวอย่างใจเย็นว่า เฉียวเอ๋อรับไป เข้าใจแล้วท่านพ่อ หวงเฉียวรับมาอย่างไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย พร้อมกับกลืนโอสถทลายแก่นแท้ลงไปทันที หลังจากนั้นเขาก็นั่งขัดสมาธิและเริ่มเกินลมปราณเพื่อดูดซับฤทธิ์โอสถ เพียงไม่กี่อึดใจ ใจกลางหอขนาดใหญ่ก็ได้ก่อเกิดพายุลมปราณอันรุนแรงขึ้นอีกครั้ง ตอนที่ 199 ผลของโอสถทลายปราณ อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับ 7หลังจากที่หวงฉียงกลืนโอสถทลายลมปราณลงไป เขาก็ก้าวขึ้นสู่อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับ 7 ได้ในทันที และผลของมันน่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากหวงฉียงเพิ่งจะพบกับปัญหาคอขวดแท้ๆแต่ทันทีที่กลืนโอสถทลายลมปราณลงไป เขาก็สำเร็จระดับ 7 ได้ในทันที แต่เป็นไปตามคาด ฉากตรงหน้ามันไม่ได้สร้างความประหลาดใจให้แก่ทุกคนภายในนี้เลย เพราะก่อนหน้าหวังตงไห่เพิ่งจะเปิดตัวโอสถแปรลมปราณไปหมาดๆ เย่ฮานเจ้าทุ่มเทเวลาทั้งเดือนเพื่อคิดค้นโอสถเช่นนี้อย่างนั้นหรือ นี่เจ้าคิดจริงๆหรือว่าจะใช้โอสถชนิดนี้เอาชนะข้าได้ 555 หวังตงไห่ระเบิดเสียงหัวเราะอย่างไม่หยุดหย่อน แม้เย่ฮันเก็บตัวถึง1 เดือนเต็มเพื่อคิดค้นโอสถชนิดนี้ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ต่างอะไรกับคนโง่เลย เพราะสิ่งที่ทุ่มเทตลอด1 เดือนมันก็ไร้ค่า แม้ว่าโอสถชนิดนี้จะมีประสิทธิภาพเทียบเท่าโอสถแปรลมปราณ แต่หากมองโดยรวมแล้วโอสถของเย่ฮันก็ยังด้อยกว่าอยู่ดี เพราะโอสถของเย่ฮันมีเงื่อนไขอย่างการที่ผู้ใช้จะต้องเป็นผู้ที่ติดอยู่กับปัญหาคอขวดเท่านั้น แต่หากเทียบกับโอสถแปรลมปราณที่ไม่มีเงื่อนไขในการใช้ใดๆแล้ว โอสถของหวังตงไห่นั้นเหนือกว่ามาก และคนอื่นๆก็คิดแบบเดียวกับหวังตงไห่เช่นกัน เมื่อได้ยินการเยาะเย้ยของหวังตงไห่เช่นนี้ เย่ฮันก็ได้แต่เงียบและไม่อธิบายใดๆเพิ่มเติมเลย เย่ฮาน เจ้าก็น่าจะทราบดีว่ามันจะก่อเกิดปัญหาอะไรต่อจากนี้ เจ้ามันช่างไร้เดียงสาเสียจริง เจ้าไม่รู้เลยหรือไงว่าโอสถของเจ้ามันก็ไม่ต่างอะไรจากขยะไร้ค่าเลย ข้าคงเสียหน้าไม่น้อย หากคนอื่นนำโอสถแปรลมปราณของข้ามาเปรียบเทียบกับโอสถขยะของเจ้า หวังตงไห่ยังคงเย้ยหยันอย่างต่อเนื่อง ช่างมหัศจรรย์ เป็นไปไม่ได้ ช่างน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก ไม่คิดเลยว่าโอสถเม็ดนี้จะวิเศษถึงเพียงนี้ ในขณะเดียวกัน หวงฉียนผู้ซึ่งทำสมาธิอยู่ตั้งแต่ต้นก็ค่อยๆลืมตาขึ้นพร้อมสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตกตะลึง คำอุทานของหวงฉียนที่เปี่ยมไปด้วยความตกใจยิ่งกว่าเห็นผีนี้ มันได้ทำให้ทุกคนที่อยู่ภายในหอแห่งนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้ว มันก็แค่การเพิ่มระดับการเพาะปลูกเพียงหนึ่งระดับ แล้วเหตุใดเด็กหนุ่มคนนี้ถึงได้ตกตะลึงยิ่งกว่าเจอผีเสียอีก แถมจากเย่ฮานก็กล่าวเองว่า แต่เดิมหวงฉียงก็อยู่บนจุดสูงสุดของระดับ 6 อยู่แล้ว และอีกเพียงไม่กี่ก้าวก็จะสำเร็จระดับ 7 แล้วด้วยซ้ำ โอสถเม็ดนี้ช่วยแค่เพียงการข้ามผ่านปัญหาคอขวดเท่านั้น แล้วจำเป็นจะต้องตกตะลึงถึงขนาดนี้เลยอย่างนั้นหรือ หวงหุยกำลังงงงวยกับท่าทางของลูกอย่างมากจึงรีบถามออกไปว่า ฉียงเอ๋อ เหตุใดเจ้าถึงตกใจขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้นกับโอสถเม็ดนี้อย่างนั้นหรือ และดูเหมือนนะว่าเจ้าจะก้าวข้ามปัญหาคอขวดได้แล้วใช่หรือไม่ หวงฉียงพยักหน้าอย่างต่อเนื่องและกล่าวว่า ข้าก้าวข้ามจุดนั้นมาแล้วท่านพ่อ ท่านก็ทราบดีว่าก่อนหน้าข้าใช้ความพยายามมากมายเพียงใดเพื่อจะก้าวขึ้นสู่ระดับ 7 แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวเรื่อยไป แต่ทันทีที่ข้ากลืนโอสถที่ได้รับจากท่านลุงผู้มีบุญคุณลงไป จู่ๆพลังปราณในร่างกายก็ทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องจนสำเร็จระดับ 7 โดยที่ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำข้าไม่เคยเห็นโอสถชนิดใดที่น่าเหลือเชื่อเช่นนี้มาก่อนเลย โอสถเม็ดนี้มันมีประสิทธิภาพสูงกว่าโอสถแปรลมปราณอย่างน้อยๆก็3เท่าเป็นอย่างต่ำ หวงฉียงรู้สึกสับสนอย่างมากเพราะประสิทธิภาพของโอสถเม็ดนี้มันวิเศษเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจได้ และนี่เจ้า อย่าบอกนะว่าโอสถชนิดนี้ไม่ใช่โอสถที่จะช่วยให้สำเร็จหนึ่งระดับได้ทันที แต่เป็นโอสถบำรุงลมปราณธรรมดาหวงหุยเอ่ยถามด้วยความตกใจ ใช่แล้วท่านพ่อ โอสถเม็ดนี้ให้ความรู้สึกเหมือนโอสถบำรุงลมปราณทั่วๆไปอย่างโอสถทลายแก่นแท้ไม่ก็โอสถผสานแก่นแท้ แต่สิ่งที่แตกต่างคือโอสถชนิดนี้มีประสิทธิภาพเหนือกว่าอย่างไม่ติดฝุ่น หวงฉียงกล่าวเสริม ทันทีที่บทสนทนาระหว่างพ่อลูกตระกูลหวงจบลง ในที่สุดทุกคนก็เริ่มให้ความสนใจกับโอสถของเย่ฮันแล้ว เพราะนี้ไม่ใช่โอสถที่ช่วยเพิ่มระดับการเพาะปลูกอย่างโอสถแปรลมปราณ แต่เป็นโอสถบำรุงลมปราณทั่วๆไป ดังนั้นมันจึงไม่มีข้อจำกัดเหมือนกับโอสถแปรลมปราณที่สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวตลอดชั่วชีวิต หากผลของโอสถมันเป็นอย่างที่หวงฉียงกล่าวไว้จริงๆ โอสถแปรลมปราณมันก็ไม่ต่างอะไรจากเศษขยะเลย ความห่างชั้นของโอสถทั้งสองมันเหลื่อมล้ำกันอย่างเห็นชัด โอสถบำรุงลมปราณทั่วๆไป จุดปะเป็นไปได้อย่างไร เด็กหนุ่มคนนั้นกินไปเพียงเม็ดเดียวก็สามารถก้าวข้ามปัญหาคอขวดได้ แถมยังสำเร็จระดับ7ได้โดยไม่ต้องทำอะไรอีก นี่มันโอสถของปีศาจหรืออย่างไร ตระกูลหวงไม่ใช่ว่าพวกท่านสมรู้ร่วมคิดกับตระกูลเย่หรอกหรือ พวกท่านวางแผนกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่หรือไม่ เพราะโอสถบำรุงลมปราณที่มีผลเช่นนี้มันไม่มีจริงบนผืนปฐพีแห่งนี้ คิดว่าพวกเราโง่กันหรือไง เย่ฮาน เวลาที่เจ้าจะต้องแสดงอะไร เจ้าควรจะแสดงให้เนียนกว่านี้ เข้าใจหรือไม่ เจ้าคิดหรือว่าบทละครพื้นๆแค่นี้จะสามารถตบตาทุกคนได้ เจ้าคิดตื้นเกินไปหรือเปล่า หวังตงไห่กล่าวด้วยรอยยิ้มอันเย็นชา เมื่อเขาได้ยินที่หวงฉียงกล่าวออกมาเช่นนั้น เขาก็ตกใจไม่น้อยเลย แต่เขาก็พยายามควบคุมสติและกลับนิ่งขรึมได้เช่นเดิม ดูเหมือนนะว่า ในท้ายที่สุดเย่ฮานก็งัดไผ่ตายออกมาอย่างการเล่นละครตบตา แต่มันก็ยังตื้นเกินไป จึงทำให้เขาดูออกได้อย่างชัดเจน แต่เย่ฮานกลับไม่กล่าวอะไรตอบโต้เลย เขาเพียงแค่หยิบขวดโอสถออกมาและตั้งไว้บนโต๊ะ ก่อนที่จะกล่าวอย่างใจเย็นว่า ข้ามีโอสถทลายลมปราณทั้งหมด 20 เม็ด พวกเจ้าจงเลือกนักสู้ระดับอาณาจักรแก่นแท้ออกมา 20 คนเพื่อทดสอบมันตามใจชอบได้เลย และข้าขอเลือกที่จะไม่อวดอ้างผลของโอสถ แต่ข้าจะให้พวกเจ้าพิสูจน์มันด้วยตนเอง หวังตงไห่ หากเจ้ากังขากับโอสถของข้ามากนัก เจ้าก็ส่งคนมาทดสอบด้วยก็ได้ เมื่อเห็นเย่ฮันกล่าวออกมาเช่นนี้ หวังตงไห่ก็พูดอะไรไม่ออกอีกต่อไป เป็นไปได้หรือไม่ ที่โอสถเหล่านี้จะมีผลอันมหัศจรรย์เช่นนั้นจริงๆ มันไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ จะมีโอสถบำรุงลมปราณชนิดใดกันที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าโอสถแปรลมปราณถึง3เท่า แถมยังกินได้ไม่จำกัดอีก ได้ หากเจ้าต้องการจะเล่นเช่นนี้กับข้า ข้าก็จะยอมตามน้ำไปกับเจ้า ข้าอยากจะรู้จริงๆว่า โอสถทลายลมปราณอะไรนั้นจะวิเศษวิโสเพียงใด หวังตงไห่กล่าวออกมาอย่างเยือกเย็น ในไม่ช้าหวังตงไห่และกลุ่มพันธมิตรก็ได้คัดเลือกนักสู้ที่มีระดับอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณมา 20 คน และทุกคนก็ต่างมีปัญหาคอขวดกันทั้งสิ้น นักสู้ทั้ง 20 คนนี้เป็นคนจากตระกูลที่เข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตร และในบรรดาพวกเขามากกว่าครึ่งได้มาจากตระกูลที่จงรักภักดีต่อตระกูลซูและตระกูลหวังทั้งสิ้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว หวังตงไห่ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นไม่น้อย เย่ฮานไม่ได้กล่าวอะไรใดๆเลย เขาเพียงแค่เดินไปแจกจ่ายโอสถทลายลมปราณให้แก่นักสู้ทั้ง 20 คนหลังจากนั้นนักสู้ทั้งหมดก็กลืนโอสถลงและนั่งทำสมาธิเพื่อดูดซับทันที ในขณะนี้ทุกคนต่างมองไปยังนักสู้ทั้ง 20 คนที่กำลังทำสมาธิอย่างใจจดใจจ่อว่าผลของโอสถทลายลมปราณจะเป็นอย่างที่หวงฉียงกล่าวไว้หรือไม่ เมื่อเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง นักสู้ทั้ง 20 คนก็ยังไม่มีทีท่าใดๆแสดงออกมาเมื่อหวังตงไห่เห็นฉากนี้ เขาก็ยิ่งมีความมั่นใจขึ้นไปอีกกว่า เมื่อครู่มันเป็นเพียงการจัดฉากระหว่างเย่ฮานและสองพ่อลูกตระกูลหวงเท่านั้น 555 เย่ฮาน เจ้ามันก็แค่คนหลอก ก่อนที่หวังตงไห่จะกล่าวใดๆต่อ จู่ๆก็มีบางสิ่งเกิดขึ้น เพียงพริบตาเดียว ใจกลางหอขนาดใหญ่ก็แปรเปลี่ยนเป็นฝูงพายุลมปราณอันรุนแรงขึ้น นักสู้ทั้ง 20 คนในขณะนี้กำลังก้าวข้ามขีดจำกัดไปยังระดับต่อไป จากนั้นสิ่งที่ทุกคนสัมผัสได้ในขณะนี้คือ นักสู้ทั้ง 20 คนต่างก้าวข้ามขีดจำกัดสำเร็จกันอย่างไม่หยุดหย่อน นักสู้ทั้งหมดที่กำลังเผชิญกับปัญหาคอขวดต่างก้าวข้ามมันมาได้ แถมยังก้าวขึ้นสู่ระดับต่อไปได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องรีรอแต่อย่างใด เมื่อนักสู้ทั้งหมดก้าวขึ้นสู่ระดับต่อไปเสร็จสิ้นแล้ว หวังตงไห่รีบเดินตรงไปยังพวกเขาและกระชากเด็กหนุ่มคนหนึ่งขึ้นมาถามทันทีว่า เร็วเข้า บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ว่าโอสถทลายลมปราณอะไรนั้นเป็นโอสถบำรุงลมปราณหรือไม่ ท่าทางของเด็กหนุ่มคนนี้ดูจะไม่ดีเลยแม้แต่น้อย เขาไม่กล้าที่จะตอบออกไป เขาทราบดีว่าตระกูลตนเองอยู่ฝ่ายตระกูลซู ดังนั้นหากบอกความจริงไปมันจะเป็นการทรยศหรือเปล่าก็ไม่รู้ เจ้าเพียงแค่พูดความจริงออกมาก็พอ มันใช่หรือไม่ใช่กันแน่ หวังตงไห่กล่าวออกมาอย่างเคร่งขรึม มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับการระบุประเภทของโอสถหลังดูดซับฤทธิ์มันลงไป แม้คนคนหนึ่งจะโกหกได้ แต่หากอีก 19 คนที่เหลือเลือกที่จะพูดความจริง ที่โกหกไปก็จะไม่มีค่าใดๆเลย ใช่ หัวใจของหวังตงไห่ล้มวูบลงไปทันทีที่ได้ยินคำตอบ เขาวางเด็กคนนั้นลงและถามอีกคนต่อในทันที จงตอบมา มันใช่หรือไม่ใช่ มันคือโอสถบำรุงลมปราณไม่ผิดแน่ ปะเป็นไปได้อย่างไร นี่มันเรื่องจริงหรือนี่มันอะไรกัน มันเรื่องจริงอย่างนั้นหรือ นี่ หวังตงไห่ได้แต่บ่นพึมพำกับตัวเองซ้ำไปซ้ำมาอย่างไม่หยุดหย่อน ซึ่งท่าทางของเขาในขณะนี้ค่อนข้างจะดูเวทนาอย่างมาก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทางหอโอสถของเราจะเริ่มจำหน่ายโอสถทลายลมปราณอย่างเป็นทางการ ราคาของโอสถทลายลมปราณจะมีราคาสูงกว่าโอสถทลายแก่นแท้เพียง2 จาก 10 ส่วนเท่านั้น หากใครสนใจก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ทันทีหลังจบงานชุมนุมอันดับโอสถ เย่ฮันกล่าวออกมาอย่างใจเย็น